สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน แล้วก็สวัสดี FC ที่เคารพฮักทุกทุกท่าน อยู่นอกและอยู่ใน พบพ้อกันนี้แหละพี่น้อง กับช่องสาวบัวไลไกลถิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ห่างท่งไฮ่ท่งนา ต่อคลิปไปยามเบ็ดเนาะพี่น้อง ต่อพี่น้อง ยามตุ้ม หลังจากยามเบ็ดแล้วมายามตุ้มต่อพี่น้อง หากะตื่น <laughs> หากะตื่นพี่น้องเอ้ย มาแต่ยามเบ็ดแล้วก็ไปยามตุ้มต่อ ยังบ่ทันได้เมือเฮือนซ้ำพี่น้อง นี่แหละชีวิตบ้านเฮา หาอยู่หากินแบบซี้ล่ะ คันบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง คันสิซื้อก็เจ้าของก็บ่ได้ค่อยได้หาเงินเนาะ สบายดียามเช้าเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ตื่น ผู้ใดตื่นแล้วก็ดี ตื่น ตื่นพี่น้อง ตื่น ตอนนี้เวลา 6 โมง 6 โมงตรงพี่น้อง มาปลุกพี่น้องแต่เช้าแต่เช้าเลย ตั้งแต่ 6 โมง มายามเบ็ดยามกุ้งนำกันเด้อพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันเด้อ ว่าสิได้พอกินหรือบ่ <laughs> บางคนก็ว่า เออ สาวบัวไลคือมักหาอยู่หากินแท้ เพื่อครอบเพื่อครัวเนาะพี่น้อง เพื่อครอบเพื่อครัว ต้องสู้ สู้ชีวิต บ่มีลิมิตพี่น้อง บ่หาเห็ดก็หาหน่อไม้พี่น้อง บ่หาหน่อไม้ก็หาจั่งซี้ล่ะ หาหั้นหานี่ไป เพื่อครอบเพื่อครัว นี่แหละ แต่ยังน้อยก็หาจั่งซี้แหละพี่น้อง ใส่เบ็ดใส่ก้าง หาเห็ดหาหอนไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฮะ ฮังนกนะ อ๋อ แม่เห็นละ ไปเบิ่ง มากับลูกชายนี่นะพี่น้อง ต่อคลิปไอ้ที่ว่า ยามเบ็ดยามเช้าเลยพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน เด้พี่น้อง ลูกชายมา ใช้จะใส่ฮอดใส จับมาได้ไหมลูก จับส่วนนำพ่อนะ ให้พ่อลงไปเอา กุ้งหลายบ่
ດຳໆ.
ປາບລູ
ບູ
ປາບູ.
ເອົາດຶງໄປ.
ເອົາ ປາບອດ ດຶງໄປລູກຫຼ້າ. ຍາມເບັດ ຍາມຕຸ້ມນຳແມ່ນຳພໍ່ ຕື່ນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ຕີ 5 ພຸ້ນ.
ປາບູ
ມີແຕ່ປາບູບໍ່?
ເອົາມາ
ເອົາມາທາງພີ້ລູກ ພີ້ ກຳມາທາງແມ່ພີ້ ດຶງມາໂລດ. ຍ່ອມາ.
ປາບູອີກບໍ່?
ປາບູ ໃສ່ກຸ້ງໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ໄດ້ຫຼາຍ.
ອ້າວ ຊິໄປໃສກໍຫາເຫັດນະ? ຊິໄປເບິ່ງເຫັດເຜິ້ງນະບໍ່? ເບິ່ງເຫັດເຜິ້ງນະ? ຊິໄປເບິ່ງເຫັດເຜິ້ງນະບໍ່? ຖາມເອື້ອຍ ເອື້ອຍຊິໄປຫາເຫັດ.
ມັນໂຕໃຫຍ່
ເອົາກະຖາງໄປລູກຫຼ້າ. ກະຖາງໄປໃຫ້ພໍ່. ຈັບໄວ້ ໃຫ້ພໍ່ແກະເອົາ.
ບ້າ ຈັບນີ້
ຈັບນະ
ໄອ້ບ້າ.
เราไม่รู้
เราไม่รู้ ເວົ້າໄທໄດ໋.
ປູຍັງຊິ
ໝານບໍ່?
ໝານ ໝານ.
ເນື້ອກຸ້ງຍັງໆຢູ່. ໃສ ຈັບຍິງຂຶ້ນດູ ດີ້ນບໍ່?
ບໍ່ດີ້ນປານໃດດອກ ປາບູ.
ໂອ້ ໃສ ນັ້ນ ໄດ້ປາບູໂຕບັກໃຫຍ່
ຍັງອີກໂຕໜຶ່ງ
ພໍດີປີ້ງແຊບ. ເອົາໄປໄດ້ໄໝລູກນີ້ ກະຖັງ ຕີໂປ່ງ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  6 ໂມງ. ປ້າດ ຈັບຍິງຂຶ້ນດູລູກ. <coughs> ປ້າດ
ຝັ່ງທີ່ຄືຫຼາຍແທ້.
ຈັບຍິງຂຶ້ນເດີ. ຍັງຄືສີຂາວໆ ປາບູນະ.
ປາບູຕາຍບໍ່? ເອີ ມັນອ້າປາກ.
ປາບູອ້າປາກ.
ໂຕນີ້ໂຕໃຫຍ່ເດ້ ປາບູ.
ອໍ ພີ່ນ້ອງ ປະ ເອົາເຖາະ.
ໂຕບັກ ແກະ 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 ແກະ.
ໃຫ້ພໍ່ແກະລູກ.
ນີ້ ນີ້ ນີ້.
ຈິງປາບອນ ປາໂຕ.
ກໍພື້ເຊືອກມັນອອກກ່ອນກໍເຖີ ເຊືອກມັນບໍ່ອອກ ຊິຕີອອກ.
ນີ້ເດ້ ຍາມ ມາຍາມ
ເອົາອັນນີ້ອອກກ່ອນ.
ຍາມທັງຕຸ້ມ ເອົາຂຽວໆອອກກ່ອນລູກ ເອົາແຍງອອກກ່ອນ.
ແຍງນີ້ອອກກ່ອນ.
ມີແຕ່ກຸ້ງອຸ້ຍສວຍເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ກະເຕົ່າຊັ້ນເດ ລົງມາ ເອີ ເກີຍ.
ອ້າວ
ສອງໂຕເລີຍ.
ສອງໂຕ ໄປເບິ່ງກຸ້ງໃນຫຼີ່.
ປີ້ງກິນເດີ ບໍ່ປີ້ງກໍຕົ້ມກຸ້ງ.
ຈັບ ຫຍັບມາພີ້ ມັນຊິ ຫຍັບມາ ຈັບເບິດສອງເລີຍ.
ມັນບໍ່ດີ້ນຄືປາຄໍ່ປາ
ບໍ່ດີ້ນບໍ່? ຈັບເບິດສອງເດີ.
ຮັກໂຕນີ້ຂ້າງຍາວ.
ໃສ ຍິງຂຶ້ນ.
ສາດອນເດ້ເນາະ ປາບູຫຼາຍ.
ປາໂທ້
ບູຫຼາຍ ສາ
ໂອ້
ຫຼາຍສາດອນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາບູ ປາຕະກຸ້ງອອກໄປເລີຍລູກ ເອົາລູກ ໄປ.
ປາສາດອນຍັງປາບູຫຼາຍ.
ພີ່ນ້ອງ ກຸ້ງໄດ້ປະມານຖ້ວຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຮົາຊິໄປຢາມເບິ່ງໃນຫຼີ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິມີກຸ້ງຫຼືບໍ່ ປະພີ່ນ້ອງ. ຕາມຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນ ຕາມຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ທຳ ຢ່າມາໃກ້ຄວາຍເດີລູກ ໄດ້ຢູ່ ພໍ ຍາມດີພີ່ນ້ອງ.
ມັນເອົາປາອັນຊິວມາ. ມັນຕາຍ.
ຄັນບໍ່ເປັນຕາເອົາກໍບໍ່ເອົາເລີຍ ໃສ່ພໍໄດ້ກິນກຸ້ງກິນຊິວ. ມື້ແລງເອົາຂຶ້ນເທິງເດີຄວາຍ ຍາຍເອົາມາໃສ່ ນັ້ນ ນັ້ນ ນັ້ນ. ເກັບເອົາ ໄດ້ຢູ່.
ແຕ່ມັນເນົ່າ ມັນແຕ່ວັນສິນ.
ໃສ່ຖົງບໍ່?
ໃສ່ຖົງບໍ່?
ໂອ້
ແຍກ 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 ຕົວນີ້ ຈັບໃນລູກລະ ຈັບໃຫ້ພໍ່ນີ້ ລ້າງ ລ້າງ. ອັນນີ້ໂຕ່ງພໍໄດ້ກິນກຸ້ງກິນຊິວພີ່ນ້ອງ.
ได้พอไปรวมกัน
หาปลาบู่
ปลาบู่บ่
เฮ้ยบ่
ปลาบู่เนาะ
ปลาบู่น้อยแก่งแก่งแก่งขึ้นเทิงพู้นตายแล้ว
ยัง
สิตายก็ย้อนแก่ง <laughs> ควายก็นำผู้เจ้าอยู่
ไป
ไปพี่น้องเฮาก็สิเมือแล้วบัดนี้
ไปไปมาไป
เฮาได้แนวอยู่แนวกินบ่จักกบบ่จักกุ้ง โอ้ยหลายอย่างเลยมื้อนี้กุ้งหอยปูปลา มาลูกละไป ไปเหยียบรูปซะเลย
บ่ลงหรอก
มาแล้วเหยียบมาเลยค่ะ ไปพี่น้อง
ลบลบ
อะไรได้แนวกินเฮาก็มื้อ ได้กุ้งอีก ปลาบูสองตัว เฮาก็สิมื้อ โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะจ๊ะบัวไลดำเด้อพี่น้อง ฝาก กำลังใจฝากแรงใจทุกทุกท่านทุกพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสบายดี ลูกชายย่างก่อนนะพี่น้อง